อ่ะ part สอง part สองเราจะมาจัดบ้านให้ isopod จริงๆอ่ะ เรียกว่าจัดก็ไม่ได้หรอก เพราะว่า space เล็กมาก ถ้าอยาก เขาเรียกอะไร ถ้าอยากจัดอะ ว่าจะทำเป็น terrarium แต่ว่ารอดูก่อนนะ ว่าเราจะเลี้ยงรอดหรือเปล่า โอเค อันนี้เป็นดินที่ผสมพวก peat moss พวกอะไรอย่างเงี้ย จริงๆก็คิดว่า ถ้าเป็นคนชอบปลูกต้นไม้นะ จะคุ้นเคยกับสิ่งเหล่านี้มาก เพราะว่ามันเป็นดินที่เอาไว้ปลูกพวกกุหลาบพวกอะไรอย่างเงี้ยได้เลย ถ้าอีกหน่อยจะเปลี่ยนดินให้น้องก็แค่ เทเขาลงไปในกระถางต้นไม้ แล้วก็ปล่อยเขาสู่สุคติ อ่ะ โอเค ปึ๊บ เราก็จะได้ดินประมาณนี้ กับไซส์ประมาณนี้นะคะ พระเอก พระรองเขาเรียกพระรองใช่ไหมอืม พระรองของเรา จริงๆอ่ะกลัวสีนี้นะ อีกหน่อยว่าจะต้องหาสีแบบสีส้ม สีน้ำเงิน เขาจะมีสามสี สีส้ม สีน้ำเงิน สีแดง มาอยู่ด้วย ตอนนี้เรายังไม่เห็น เรายังไม่เห็นใคร เพื่อนๆเห็นใครหรือยัง คุยก่อนนะ คือด้วยความที่เราอาจจะคุ้นชินอ่า คุ้นชินกับพวกเนี้ย สีขาว เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเรากลัวเขา เออเห็นแล้วล่ะ เขาเป็นตัวจิ๋วหลิวมาก เล็ก เล็กแบบ เล็กมาก เล็กจน มีใครเห็นบ้างหรือยัง มีใครเห็นบ้างหรือยัง ไม่มีใครเห็นก็ไม่เป็นไร หนูไม่ต้องตัวใหญ่มากนะ หนูอยากตัวใหญ่มากกว่านี้แล้วนะ กลัว ดูย้อนแย้งเนาะ กลัวแต่ก็ซื้อมา ซื้อมาเลี้ยง ก็ไม่ได้กลัวเลมอนนะ เลมอนมันน่ารัก ใครเอาอีกค่ะ ทีนี้เหรอ มอส มอสก่อนละกัน มอส โอเค เขาบอกว่าน้องอ่ะ ชอบมอส เราตั้งอย่างนี้เลยได้ไหม มันจะได้ดู เหลื่อมเหลื่อมลงมานิดนึงก็ได้ ขอไม้ที่เขาให้มา ทำไมฉันเริ่มสำเนียงเป็นพม่าได้เนาะ เราก็จะปิดแค่นี้พอ เขาบอกว่ามันควรจะมีสองชั้น ชั้นนี้วางข้าว ชั้นนี้วางอันนี้ ไว้เอาข้าววางไว้บนนี้ แล้วก็ปิดทับ อืม ลองดูก่อนละกัน หิน กระดองปลาหมึกมันใหญ่มากเลยอะ พูดพูดจริงๆว่า ไซส์นี้ very small เล็กมาก อ้าว หินปูน นี่ค่ะ limestone เป็นยังไงบ้าง ให้ให้ดูคร่าวๆก่อน พยายามจะสวย ปุ๊บปุ๊บ ไม้กระดก ไม้กระดก เราก็จะโรยเศษไม้ให้เขาสักหน่อย แต่มันใหญ่ไป ฉีกเพื่อความสวยงาม มั้ง แค่นี้ก่อนละกัน แต่ดองปลาหมึกมันใหญ่มากเลยอะ ถ้าวางเข้าไปอีกนี่เต็มบ้านละ ขออนุญาตตัดละกัน อือหือ พอ เรามีน้อง ห้าตัว น้องไม่ต้องกินเยอะก็ได้ แค่นี้พอ อุ๊บ เฮ้ย เรารู้สึกว่ามีคนชอบกินกระดองปลาหมึกเหมือนกัน ใช่ไหมครับ ใช่เปล่า ใช่ไหมนะ ใช่ไหมนะ ฮะ ใช่ป่ะ สบายแล้วล่ะ ที่บ้านมีครบทุกอย่าง ไม่ต้องซื้อเพิ่มเพื่อการนี้ แบ่งกันกินแบ่งกันใช้ โอเค พอได้ไหม พอเรียบร้อยเป็นกุลสตรี บ้านกุลสตรีบ้างไหมคะ ถ้าเทียบกับคนอื่นที่เขาจัดมา มันต้องเรียบร้อยเนาะ เขาบอกว่าให้จำความชื้น ให้จำความชื้น จำไม่ได้หรอก ว่ามันควรจะประมาณไหน อย่าถามหา โอ้ยตายตายตาย มันน่ารักเลยนะ เชอร์เบตนะ ปึ๊บปึ๊บ โอเค แล้วเราก็จะปล่อยสัตว์เลี้ยงแสนรัก รักมากกว่าเชอร์เบตแล้วตอนเนี้ย อ้าว เขาหายไปค่ะท่านผู้ชม ไม่มีเนาะ เก็บไว้ ว้าว บอกว่าไม่มีได้ยังไง บอกว่าไม่มีได้ยังไง เห็นน้องไหมคะ เห็นน้องไหมคะ ว้า อย่า อย่าบินมากินนะ อย่าบินมากินนะ บินมากินนะคะ นี่ ให้ดูใกล้ๆ ให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมคะ อันนี้คือ isopod lemonblue จริงๆอะอยากได้ rubber ducky เดี๋ยวจะไปตามหาอยู่ รู้แล้วว่าร้านไหนอะมี เดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะไปออกงานแถวน้อมจิต เดี๋ยวเราจะพาคุณไป จริงๆอะไอ เราอะรู้จัก isopod ครั้งแรกเนี่ย จากการที่ไปเดินงานพวกสัตว์ exotic เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ไปเจอร้านหนึ่ง ไม่ใช่ร้าน ร้าน ไม่ใช่ร้านที่ซื้ออันนี้นะ ร้านนั้นชื่อ ร้านที่เราไปเจอครั้งแรก แล้วก็แบบจุดประกายว่า เฮ้ย มัน มันน่ารักอะ คือ ร้าน เอ็ม เจ Isopod แต่เวลาซื้อหวยมาออกที่ Little Isopod ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ซื้อ เอ็ม เจ นะ เราก็จะซื้อเขาเหมือนกัน แต่ว่า เรามาได้ของที่นี่ก่อน อันนี้ อ่ะ เป็นตัวที่สามละ ปล่อยน้องคืนสู่ป่า ป่า ปึ๊บ อ่า แซก แซกน้ำมอสออกมาค่ะ ไม่สวยค่ะ อ๋อ อยู่บนนี้หมดเลยสี่ตัว เขาให้มาทั้งหมดเนี่ย คือห้าตัวเป็นเซต เซตนี้ก็คือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท รวมส่งสั่งใน Shopee นะคะ นี่ ลงไปลูก บ้านใหม่ของหนูนะ เดี๋ยวอีกหน่อยจะทำใหม่ให้ใหญ่เบิ่มๆมี ให้หนูออก ออก ออกลูกออกหลานมาเยอะๆก่อนนะ คนตอนนี้ที่บ้านนะ ก็ไม่มีใครรู้หรอก ว่าเราอะ ออเดอร์ isopod มาเลี้ยง น่าจะเป็นสิ่งแปลกใหม่ ทุกคนเขาน่าจะตกใจ แม่ถามว่า แม่คงถามว่า ที่มีอยู่ไม่พอหรอ ที่มีอยู่มีอะไรบ้าง ที่มีอยู่มี เอ่อ ตะกี้ทุกคนคงเห็นแล้ว เชอร์เบตนะคะ เป็นนก ฟอร์พัส จริงๆเขามีคู่ แต่คู่เขาเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อ เมื่อวาน เขาก็เลยแบบเหงานิดนึง ป่วนแม่หน่อยตอนนี้ แล้วถัดมาก็มีห่านสองตัว มีเป็ดคอลดักสองตัว มี sugar glider หนึ่งตัว มี มี เขาเรียกว่าปลาก็มีนะ ปัม ปัมปะดัว ปลาคาร์ฟ เอ่อ ปลา ปลาหมอ แต่ปลาหมอสีสีนะ ปลาหมอตัวเล็กไม่ใช่ปลาหมอหัวโหนกๆนะ ซีชาย ซีชาย แล้วก็ มีอะไรกัน หมาสองตัวใช่ไหม อ๋อ ลืม ลืมตัวที่เป็น อันนี้มีแมวอีกเจ็ดตัว ถามว่าอยู่ยังไงทุกวันนี้ อยู่แบบทุ่มเทเวลาให้สัตว์เลี้ยงค่ะ กับการไปเที่ยว กับการขับรถ แค่นั้นเอง ห้าตัวนี้มันลำบากเหลือเกินกว่าจะลงไป โอเค ทุกคนเข้าบ้านเรียบร้อย รอดูว่าน้องจะปรับตัวได้ขนาดไหน ให้ดูก่อน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาตัดภาพกันที่การปรุงอาหารให้น้องนะคะ ขอเลื่อน ขอเลื่อนกล้องให้แบบนี้หน่อย เราจะมาเปิดกระปุกคาเวียร์แล้วนะคะ อันนี้เป็น Isopod Food ยี่ห้อ Iso Iso Care ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนั่นไง <laughs> อุตส่าห์เคาะแล้วนะ อุตส่าห์เคาะแล้วยังโหอีก โอเค เราจะมาผสมอาหารให้น้อง ด้วยความงกนะคะ เราก็จะใช้แค่ช้อนกาแฟเนี่ยแหละค่ะ หนึ่งช้อน เราให้ใช้อัตราหนึ่งต่อหนึ่ง อ่ะ หนึ่งก็ได้ อืม ประมาณนี้ กับสเปรย์ตัวนี้ผสมกันคลุกเป็นข้าวให้เขาขอวางก่อนมันก็ดูไม่หนึ่งต่อหนึ่งเท่าไหร่แต่ว่า based on ช้อนเนาะ ประมาณนี้ เขาบอกว่าให้คลุก ให้คลุก คลุกจนเป็นก้อน เห็นไหมไหม คนไป คนไป คนจนเป็นก้อนแหละ อ่ะ ให้ดูก่อน จะได้สกูปประมาณนี้ ปรึ๊บ ปิดฝากัน เราเตรียมจานมาให้น้องนะคะ จานเราทำด้วย ใบมะม่วง ตัดให้พอดีสวยงาม ขออนุญาตใช้มือ เขาบอกว่า ทิ้งไว้ให้น้องสักสองวัน แค่นี้ ปึ๊บ ให้ดู นี่นะคะ จานใส่อาหารของน้องนะคะ ตะกี้เรายังเห็นเขาเดินอยู่แล้ว อ่ะ ปิดจาน อุ๊ปส์ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จะวางจานข้าวเขาไว้ตรงนี้ จะทิ้งไหม มีไหมตรงนี้ มีน้องไหม อ่ะ นี่คือน้อง ส่วนตัวที่เหลือ น่าจะอยู่ในมอส นี่ เรากวนน้องนะคะ จริงๆเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรกวน น้องไม่ได้ตายใช่ไหมเนี่ย น้อง น้อง อ๋อ น้องไม่ได้ตาย โอเค เนี่ยแหละค่ะ เสร็จแล้ว ฟึบ ขยับเข้ามาดูอีกหน่อยไหมใกล้ๆ ในระหว่างนี้ก็จะ ฝากเพื่อนๆดูพฤติกรรมของน้องไปเรื่อยๆว่าจะเจอน้องบ้างไหม แล้วยังไงก็จะขอจบคลิปเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วมาดูกันดีกว่าว่าคลิปต่อไปเนี่ยจะพาไปทำอะไร รับรองว่าอาจจะว้าวสำหรับบางคน หรืออาจจะแบบ อืม แล้วไงสำหรับบางคน แต่ว่าก็อยากจะให้มาแชร์ ประสบการณ์ร่วมกันแล้วกันเนาะ ขอบคุณมากค่ะ